หมอวาโยอัศวรุ่งเรือง บัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ระบุในการอภิปรายว่าตรวจสอบนโยบายด้านกระบวนการยุติธรรมของรัฐบาลนโยบายที่ 9 จะรักษาหลักนิติธรรมอย่างเคร่งครัด และจะทำพฤติกรรมต่อไปนี้เป็นความผิดอาญาร้ายแรงและผิดวินัยร้ายแรง รวมถึงจะดำเนินการขั้นเด็ดขาด สนับสนุนอย่างยิ่งโดยเฉพาะการใช้กฎหมายและเจ้าหน้าที่รัฐ ไปเพื่อประโยชน์ทางการเมือง แต่ยังไม่ได้ฟังคำมั่นจากนายกรัฐมนตรี แล้วย้ำว่าสิ่งที่จะอภิปรายต่อไปนี้ ตนเองเชื่อว่าสวไม่มีการหัว เชื่ออย่างนั้น สมมติฐาน แต่พออภิปรายต่อ การเลือกสวระดับประเทศ
มีการเลือกกันเองในกลุ่มค่ะจาก154คนให้เหลือ40คนแล้วจากนั้นจะเลือกแบบไขว้40คนเนี่ยเหลือ10คน
ซึ่งจะพบว่า
มีบางคนที่คะแนนสูงซึ่งก็ถือว่าเป็นไปได้เพราะว่าบางคนก็เป็นคนเด่นคนดัง
แต่ปัญหา
คะแนนในทุกกลุ่มมันเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย
คือมันแยกและห่างกันชัดเจนกลุ่มหนึ่งก็สูงไปเลย
ประมาณ 6-7 ท่านน่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็ห่างไปเลย
ค่ะ
หมอวาโยอภิปรายต่อไปว่า
ปัจจัยที่ทำให้น่าเชื่อถือว่ามีการฮั้วสวมันมีอยู่3ประเด็นค่ะ
หนึ่ง
ปรากฏการณ์เสื้อเหลืองหรือเน็กไทเหลือง
เสื้อเหลืองหรือเนคไทเหลืองสอง
มีโพย
สาม
มีความผิดปกติของคะแนน
หมอวาโยระบุว่ากลุ่มคนเสื้อเหลือง ลักษณะรวมกลุ่มกันกระดุกกระดิกมาพร้อมๆกันในรถตู้คันเดียวกัน
มารถตู้คันเดียวกันแล้วก็นำมาด้วยรถที่มีทะเบียนจังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
พอมาถึงก็นั่งรวมกลุ่มกัน
เอาไม่แปลกก็ได้
ที่พูดมาทั้งหมดมันอาจจะเป็นแค่เรื่องความรู้สึกก็ได้
ก็เลยเอาข้อมูลไปทำด้วยอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ยกตัวอย่างเป็นแผนภาพเริ่มยุ่งกันทีนี้
แผนภาพความสัมพันธ์และความใกล้ชิดของการลงคะแนนในรอบเช้าเข้ากับการใส่เสื้อเหลืองของกลุ่มอาชีพที่1คุณหมอวาโยบอกจะพบว่าขนาดของวงกลมที่ยิ่งใหญ่ จะได้คะแนนเยอะ เส้นที่เชื่อมต่อกันเนี่ยมันเป็นเส้นโยงคะแนนที่โหวตให้ค่ะ ระยะห่างระหว่างวงกลมคือความเหมือนของบัตรลงคะแนนที่มันใกล้กันมาก คือแกก็เอาเป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เลยนะคะออกมาเป็นแผนภาพนี้เลย
นั่นทำให้สวพิสิทธิ์อภิวัฒนาวงศ์ ที่ใส่เสื้อสีสวยเมื่อวานนี้
ลุกขึ้นขอให้ท่านประธานวินิจฉัยบอกว่าที่คุณหมอวาโยพูดอภิปรายอยู่เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการแถลงนโยบายของรัฐบาลเลยแม้แต่นิดเดียว
แล้ว
คุณวันมูฮัมหมัดนอมะทาท่านประธานณขณะนั้นน่ะก็เลยบอกคุณหมอก็เตือนคุณหมออภิปรายอยู่ในเรื่องนโยบายนะเพราะว่าเรื่องที่คุณหมอพูดเนี่ยมันก็อยู่ในกระบวนการยุติธรรม
ก็แปลวินิจฉัยว่าพูดได้
ค่ะ
ถูกไหม
แต่ว่าให้อยู่ในเนื้อหานะ
หมอโยอภิปรายต่อไปที่ยกตัวอย่างเพราะอยากให้เห็นกระบวนการซึ่งตนเองเป็นประชาชนคนหนึ่งที่พยายามตั้งข้อสังเกตและติดตามว่าผิดปกติอย่างไร ฝากผ่านประธานไปถึงรัฐมนตรีกับนายกที่มีการแถลงนโยบายว่าท่านจะไม่เข้าไปแทรกแซงในเรื่องนี้ และ ถ้ามีใครเข้าไปแทรกแซงหรือยุ่งเกี่ยว และใช้ผลประโยชน์จากเจ้าหน้าที่หรือกระบวนการยุติธรรม หรือองค์กรอิสระถ้ามีใครเข้าไปแทรกแซงหรือให้ผลประโยชน์ ท่านต้องดำเนินคดีอาญาอย่างเด็ดขาด คุณหมอวาโยอธิบายต่อไปว่าภาพที่ควรจะเป็นคือ
การกระจายเท่าๆกันค่ะ
ไม่ได้มีการแยกออกกันแยกกันออกไปแต่ในกลุ่มที่กระจุกเนี่ยปรากฏว่า
เป็นคนที่ใส่เสื้อเหลืองเนี่ยคิดเป็นกว่า 30%
และเมื่อดูความสัมพันธ์ของใบลงคะแนน
จะอยู่ในคนที่อยู่ในกลุ่มวงกลมที่1และวงกลมที่2คือตามแผนภาพของคุณหมอเนี่ยนี่ค่ะ
นี่ นี่ไง เดี๋ยวท่อนนี้ถึงหรือยัง เสียงท่อนที่หนึ่ง ยังใช่ไหมเอาต่อระหว่างนั้น
พลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายท่านสวท่านเป็นประธานกรรมาธิการกฎหมายของวุฒิสภาด้วย
ประท้วงว่ายังไง
เรื่องทั้งหมดนี้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วและการพูดแบบนี้มันเป็นการชี้นำคนที่เขาไม่ทราบรายละเอียดแล้วเขาฟังอยู่เขาก็จะมองสวไม่ดีจะทำอย่างไรคิดว่าเรื่องนี้พอได้แล้วให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินการดีกว่า
และนั่นทำให้ประธานวันนอร์ประธานในที่ประชุมเริ่มติงว่าลงรายละเอียดมากเกินไป
สมาชิกอาจจะเกี่ยวข้องด้วย
เอาประเด็นให้ชัดนะคุณหมอวาโยว่าเรื่องนี้จะรัฐบาลทำอะไร ถ้าเกี่ยวนโยบายรัฐบาลข้อไหนให้บอก ถ้าเล่นรายละเอียดแบบนี้มันจะเป็นการก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรมของศาลแล้ว นั่นทำให้คุณณัชชาบุญชัยอินทร์สวัสดิ์สสกทมพรรคประชาชนลุกขึ้นประท้วง การวินิจฉัยของประธาน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หยิบมาอภิปรายเพราะอยู่ในข้อ 9 เรื่องหลักนิติธรรมถูกไหม เรื่องทั้งหมดอยู่ในชั้นกรรมการการเลือกตั้งซึ่งเป็นองค์กรอิสระ ยังไม่ถึงกระบวนการพิจารณาชั้นศาล
ว่าจะพิจารณากันอย่างไร
คุณณัฐชาบอกเรื่องนี้ยังไม่ถึงศาล
ค่ะ
ยังไม่ถึงชั้นศาล
แล้วก็มันยังไม่ได้ใกล้วันตัดสิน
วันนี้สิ่งเดียวที่คุณหมอวาโยหยิบยกขึ้นมาเพราะนายกรัฐมนตรี
ได้แถลงไว้ต่อสภาผู้แทนราษฎรว่าจะปฏิบัติตามกฎหมายและไม่แทรกแซง
สังคดีนี้คือสังคมเป็นห่วง ไม่ได้มีการพาดพิงวุฒิสมาชิกคนไหนนะ สิ่งเดียวที่พาดพิงคือเน็กไทสีเหลืองอย่างเดียวเลย ใครเหรอ คอร้อนหรือยังไง
ในกลุ่มอาชีพที่1ผมยกตัวอย่างมากลุ่มอาชีพเดียวแต่ผมกับท่านประธานยังจะใกล้กันอยู่
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ขออนุญาตประท้วงครับที่ท่านผู้อภิปรายอยู่ขณะนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแถลงนโยบายเลยแม้แต่นิดเดียวครับท่านประธานขอให้ท่านประธานใช้วิจารณญาณในการพิจารณานิดนึงครับท่าน
คุณวาโยครับพยายามให้เข้าอยู่ในเรื่องนโยบายหน่อยครับและเรื่องนี้ บังเอิญมันอยู่ในกระบวนการยุติธรรม
ก็ฝากผ่านท่านประธานเนี่ยไปถึงท่านรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับที่ท่านแถลงนโยบายมานโยบายที่ 9 9.2 เนี่ยว่าท่านจะไม่เข้าไปแทรกแซงในเรื่องนี้เนี่ยว่าถ้ามีใครเข้าไปแทรกแซงหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วใช้ผลประโยชน์จากเจ้าหน้าที่หรือกระบวนการยุติธรรมหรือองค์กรอิสระเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองเนี่ยท่านจะดำเนินคดีอาญาอย่างเด็ดขาดนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์บวรศักดิ์ท่านก็ตั้งข้อสังเกตกับท่านนายกไปเหมือนกันนะผมเองก็อยากฟังจากท่านนายกจริงๆท่านประธานมันเป็นเหมือนกันทุกกลุ่มเลย
ขออนุญาตท่านประธานครับตามข้อ 45 เรื่องเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลท่านประธานครับอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วไม่ต้องพูดหรอกครับบางทีการพูดเป็นส่วนหนึ่งเป็นการชี้นำคนที่ไม่ค่อยทราบรายละเอียด อาจจะมองว่าสวเราทำยังไง
เพราะว่า
ท่านประธานที่เคารพคะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวก็
เดนขอประท้วงค่ะ
ขอให้ผมได้วินิจฉัยประเด็นนี้ก่อนถ้าเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลข้อไหนก็พอถ้าท่านเล่นรายละเอียดอย่างนี้นะครับมันเป็นการก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรมของศาล
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราหยิบยกมาอภิปรายเนื่องจากว่ามันอยู่ในข้อ 9 ตามคำแถลงนโยบาย อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องทั้งหมดนี้อยู่ในชั้นของกกต.ครับยังไม่ถึงกระบวนการพิจารณาในชั้นศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ได้พาดพิงท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านไหนเลยสิ่งเดียวที่ท่านวาโยพาดพิงไปก็คือเน็กไทเหลืองถ้าใครจะร้อนคอก็สุดแท้แต่วันนี้ต้องเดินหน้าต่อครับเพราะเป็นเรื่องที่อยู่ในคำแถลงนโยบายครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
จังหวะนั้นประธานวินิจฉัยว่ารายละเอียดมากเกินไป นี่ฮะ
สมาชิกอาจจะมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
วิธีการเอาไว้ไปอธิบายกกต.หรือศาลดีกว่าไหม ขณะที่ประธานวิปฝ่ายค้านประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลก็เลยประท้วงประธานไง
ว่าคำวินิจฉัยของท่านประธานนะอยู่บนข้อเท็จจริงที่คลาดเคลื่อนเพราะว่าขั้นตอนไม่ได้อยู่ในศาลค่ะดังนั้นคำวินิจฉัยจึงไม่ได้อยู่บนข้อเท็จจริงมันอยู่ในชั้น DSI กับกกต.เท่านั้น
เรื่องนี้จริงอยู่รายละเอียดเยอะก็เลยจำเป็นต้องอธิบายรายละเอียดไง
ไม่อย่างนั้นรัฐมนตรีจะชี้แจงได้อย่างไรถ้าท่านไม่เข้าใจรายละเอียด
ถ้าเขาไม่เข้าใจรายละเอียด นั่นทำให้สวนันทนานันทวโรภาสซึ่งเป็นอีกสวอีกปีกหนึ่ง
ประท้วง
ประท้วงให้ประธานวันนอร์ควบคุมการประชุมให้มีความเป็นกลางและมีประสิทธิภาพ
แล้วก็ขอให้ผู้อภิปรายได้อภิปรายอย่างชัดเจนเพราะมันเป็นประโยชน์กับประชาชน
ประธานเริ่มขึ้นนิดหน่อยแล้ว
ค่ะ
บอกเป็นประธานที่ประชุมผมไม่เข้าข้างใคร ให้ประชาชนด้านนอกเป็นผู้ตัดสินประธานทำหน้าที่ไม่ดีอย่างไร ไม่อยากให้มีการประท้วงไปประท้วงมา นี่ไม่อย่างนั้นถ้าลงรายละเอียดเดี๋ยวจะประท้วงไปประท้วงมา คุณประกรณ์วุฒิประท้วงอีกประธานวิปฝ่ายค้านพรรคประชาชน ประท้วงประธาน แล้วนี่คุณวันนอร์ชี้ไปที่คุณประกรณ์วุฒิย้อนถามข้อ 5 เรื่องอะไร ปกรณ์วุฒิถึงขนาดท่านประธานใจเย็นๆฟังก่อน ถามว่าท่านประธานใช้ตรรกะแบบนี้นะ
ถ้านายกรัฐมนตรีลุกขึ้นชี้แจง ผมจะให้สมาชิกพรรคประชาชนลุกประท้วงสัก10 คน ท่านจะให้ท่านนายกนั่งหรือไม่ ท่านเป็นประธานท่านต้องยืนยันว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับการแถลงนโยบายหรือไม่
คุณวันนอร์ก็เลยบอกที่ผมได้ปล่อยให้คุณวาโยได้พูดเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว
ซึ่ง นำเรื่องวิธีการฮั้วต่างๆมาเนี่ยซึ่งมันจะกระทบกับการไต่สวน
ซึ่งผมจะไม่ยอมในเรื่องแบบนี้
แล้วก็ย้ำว่าเข้าใจสมาชิกและเคารพทุกคนค่ะ
สวธนาขึ้นมาใหม่แล้วทีนี้
บอกให้ประธานควบคุมการประชุมค่ะคุณวันนอร์ก็เลยสวนกลับอีกนะคะบอกว่าแล้วที่ทำอยู่นี่ไม่ใช่การควบคุมการประชุมหรือเนี่ยยอมให้เขาด่าให้เขาว่าอยู่เนี่ย
คนเป็นประธานไม่อยากที่จะทำอะไรที่ไม่เป็นธรรมกับใครนะครับคุณกวุฒิมีอะไรครับ
ผมประท้วงท่านประธานเราข้อ5เลย
ประท้วงผมเรื่องอะไรครับ
การควบคุมการประชุมครับท่านประธาน
ผมผิดข้อบังคับข้อไหน
ท่านประธานครับ ข้อ5ครับในการควบคุมการประชุมให้เป็นด้วยความเรียบร้อยครับท่านประธาน
นะ ข้อ 5 เรื่องอะไร ข้อ5เรื่องอะไรครับ
ท่านฟังผม
ก็นั่งฟังอยู่ฮะผมนั่งฟังอยู่ครับ
ท่านฟังผมอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
อธิบายอะไรข้อ5ก็บอกมาเลยครับข้อ5ผมผิดยังไงฮะก็นี่ก็พยายามที่พูดไปดูความว่าท่านบอกท่านพูดทางนี้ประท้วง ทางนี้ประท้วงเห็นว่าเรียบร้อยไหมครับ
ผมถามท่านคำเดียวนะครับถ้าท่านประธานใช้ตรรกะแบบนี้นะครับถ้าท่านรัฐมนตรีลุกขึ้นชี้แจงสักคนหนึ่งผมให้พรรคผมลุกขึ้นประท้วง10 คนท่านจะให้รัฐมนตรีนั่งไหมครับ
ยังไงนะท่านว่า
ถ้าท่านรัฐมนตรีถ้าท่านนายกรัฐมนตรีลุกขึ้นมาชี้แจงผมให้พรรคผมลุกขึ้นประท้วง10 คนท่านจะให้ท่านนายกรัฐมนตรีนั่งไหมครับเพราะเดี๋ยวการประชุมไม่เรียบร้อย ท่านไม่สามารถวินิจฉัยได้ด้วยการบอกว่าพูดเรื่องนี้เดี๋ยวก็จะมีคนประท้วงกันไปประท้วงกันมานะครับ
ก็มีคำว่าเราไม่เอาแพ้ชนะกัน เราไม่เอาแพ้ชนะเอาเรื่องเหตุผล
ท่านเป็นประธานรัฐสภาเนี่ยท่านต้องยืนยันว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการแถลงนโยบายหรือไม่ การลงรายละเอียดอะไรเดี๋ยวท่าน
ท่าน
รัฐมนตรีก็จะชี้แจงเองครับ
เดี๋ยวท่านประกอบวุฒิผมปล่อยให้วายโยพูดแล้วอย่าง พูดไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ในเรื่องหัวสวนี่ครับ หรือจะพูดอีกนานเท่าไหร่ถ้าพูดเพื่อให้มีการประท้วงตลอดเนี่ย ทำได้หรือครับ ทำได้หรือครับผมให้ไปพูดแล้วผมว่าอาจจะประมาณนะครึ่งชั่วโมงที่จะผมจะไม่ยอมครับเรื่องแบบนี้ ผมเข้าใจดีครับทำไมผมจะไม่เข้าใจพวกเราผมก็เข้าใจแล้วผมก็ไม่ใช่อยากให้มีการฮั้วหรือไม่ให้มีการฮั้วแต่มันที่ประชุมต้องเคารพกติกาและประธานต้องทำหน้าที่เรื่องนี้ท่านก็เป็นผู้ใหญ่ผมก็ให้เกียรติให้ความเคารพท่านแต่ท่านต้องให้เกียรติประธานบ้างจะไปบอกประธานไม่ให้ความยุติธรรมเรื่องอะไรครับผมจะไม่ให้ความยุติธรรมมันเรื่องอะไรครับไม่มีครับแต่ประท้วงไปมานั่นคือ สิ่งที่มันเกิดปัญหา
ท่านประธานต้องควบคุมการประชุมให้เป็นกลาง
แล้วนี่ ไม่ใช่ควบคุมการประชุมหรือครับที่ทำหน้าที่นี่ไม่ใช่ควบคุมการประชุมหรือครับ ท่านตอบผมที่ทำหน้าที่นี่ยอมให้เขาด่าเขาว่าเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ควบคุมการประชุมหรือฮะ
กำลังจะอธิบายว่าท่านประธานไม่เป็นกลางท่านกำลังที่จะ
ความเป็นกลางมันอยู่ที่ใครยืนข้างไหน ใครยืนข้างซ้ายก็บอกว่า เข้าข้างฝ่ายขวาฝ่ายขวาก็บอกเข้าข้างซ้าย ไม่มีหรอกครับไม่มีประโยชน์อะไรไหมอาจารย์นันทนาครับมีประโยชน์อะไรไหมที่ผมเป็นประธานนะ จะไปเข้าข้างคนนั้นคนนี้แล้วไปตัดโอกาสคนนั้นคนนี้ มีประโยชน์อะไรไหมครับ ในส่วนผมหรือเกี่ยวข้องอะไร ผมก็ต้องให้โอกาสประชาชนกำลังฟัง การประชุมไม่ใช่ฟังการประท้วงประชาชนเขาฟังการประชุมตลอดไม่ใช่อยากจะประท้วง และเห็นการประท้วงเป็นเรื่องดีท่านรอสักครู่ครับใจเย็นๆเดี๋ยวท่านอภิปรายได้ครับเมื่อช่วงของท่านอภิปรายผมก็จะให้ท่านอภิปรายครับ
ไม่ให้ดิฉันพูดนิดนึง
ผมไม่ให้แล้วครับกรุณานั่งลงครับ กรุณานั่งลง
เรื่องเท่านั้น ถ้าท่านสวนันทนาไม่นั่งน้องรู้ใช่ไหมจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
รู้ไหม
นั่งลงครับ นั่งลงครับ
นั่งลง ผมบอกให้คุณนั่งลงอีกนิดเดียว เคราะห์ดีสวนันทนานั่งลงแล้ว
ค่ะ
เสียงที่คุ้นเคยหวนกลับมาเลยทีเดียว เคราะห์ดีที่ท่านนั่งลง
ค่ะ
หลังจากนั้นต้องถึงมือผู้นำฝ่ายค้านคุณเท้งเลย คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
ลุกขึ้นประท้วงค่ะ
ผู้นำฝ่ายค้านประท้วงเองเลยทีนี้
บอกถ้าสมาชิกจะประท้วงต้องอยู่ในหลักการว่าสิ่งที่คุณหมอวาโยพูดพาดพิงเนี่ยทำให้ท่านนั้นๆเสียหายตรงไหน
แต่สิ่งเนื้อหาที่หมอวาโยอภิปรายเนี่ย
มันอยู่นอกกรอบญัตติหรือไม่ก็คือต้องประท้วงตรงนี้ เรื่องเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐครม.ก็ต้องเป็นผู้ชี้แจง
นี่ไง คุณเท้งก็ใช้สิทธิ์ขณะที่คุณวายโยก็อภิปรายต่อยืนยันเรื่องเกี่ยวกับการเลือกสว เกี่ยวข้องกับ DSI ซึ่งเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วระหว่างนั้นสุดท้าย ต้องมีประโยคทองเกิดขึ้นจากวาระนี้ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันจะนั่งไหม ไม่ใช่ คุณประเทืองมนตรีท่านสมาชิกวุฒิสภา
คุณ สวประ เทืองค่ะบอกขอถามผู้ประท้วงว่าตกลงเนี่ยจะอภิปรายสวหรืออภิปรายนโยบายรัฐบาลตอบมาเดี๋ยวเจอกัน
นี่ แล้วก็ถูกสสพรรคประชาชนประท้วงเนี่ย
บอกให้ถอนค่ะคำว่าเดี๋ยวเจอกันน่ะคือพฤติกรรมนี้มันเป็นการคุกคามเพื่อนสมาชิก
ท่านประธานทีแรกนึกว่าถอนแล้ว เพราะทางนี้บอกถอนอะไร ท่านวายโยถอนอะไร ท่านประธานนึกว่าถอนตอนหลังเอายังไม่ถอนเอายังไม่ถอนแล้วถอนสิถอนอะไรครับ
การทำโพย20 ช่องไว้สำหรับช่วงบ่ายมาตั้งแต่ช่วงเช้าโดยที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าแต่ละเลขเนี่ยจะผ่านเข้าไปตอนบ่ายหรือเปล่าเนี่ย อันเนี้ยมันแปลกทีนี้พอจับฉลากเสร็จตอนบ่ายท่านประธานก็เอาไอ้โพยอันเนี้ย20 ช่องเนี่ยมาแปลงเป็นโพยในสาย
ท่านประธานครับ
โพย20 ช่องเนี่ยท่านประธาน
ท่านประธานครับ
มีหลายฉบับนะ
ท่านประธานที่เคารพประเทืองมนตรี สมาชิกวุฒิสภาผมอยากถามคนที่อภิปรายจะอภิปรายสวใช่ไหมหรือจะอภิปรายนโยบายรัฐบาลตอบมา เดี๋ยวได้เจอกัน
ครับเรียนท่านประธานผมชุติพงศ์ครับต้องถามว่าท่านผู้ประท้วงเมื่อสักครู่ประท้วงด้วยข้อบังคับไหนครับแล้วคำที่พูดตะกี้ผมว่าควรถอนนะครับ
คุณประกรณ์วุฒิครับ
ผมประท้วงท่านสวผู้ประท้วงเมื่อสักครู่ครับ
ครับ
ผมไม่อยากเห็นพฤติกรรม
ครับ
แบบนี้
ท่าน
ในรัฐสภานะครับ
ครับ ท่านสว
ผมขอให้ท่านประธานขอให้ท่านถอนด้วยครับ
ครับได้ คุณประกรณ์วุฒิเขาขอให้ถอนที่เราบอกเดี๋ยวเจอกันอันนี้เป็นการประชดประชันเป็นการท้าทายท่านถอนเลยครับคำว่าเดี๋ยวเจอกัน
ท่านประธานครับถอนเรื่องอะไรฮะ
ครับครับครับขอบคุณครับ ต่อไปคุณวาโยครับผมว่า ประเด็นนี้ไม่ได้
เอาท่านวโยถอนเรื่องอะไร
ขอถอนแล้วใช่ไหมฮะถอนคำว่าเดี๋ยวเจอกัน
ระเบียบวาระรู้กันทั้งนั้นแหละแต่ผมค่ายขอเรียนถามว่า วันนี้อภิปรายนโยบายรัฐบาล หรืออภิปรายสวนั่นคือละเอียดอ่อนแล้ว อภิปรายนโยบายใช่บางข้อท่านพูดถูกแต่มันนี่มันเล่นลึก
ครับ
เจตนาคืออะไรท่านก็รู้กันทั้งนั้น
ก็อยากให้
ไม่ถอนนะ
เขาจะไม่ถอนพฤติกรรมข่มขู่เพื่อนสมาชิกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เขาถอนแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังครับ
เอายังเหรอเอาคุณ
ไม่ต้องถอนก็ได้นะครับ
ต้องถอนครับ
ให้ประชาชนรู้ไปเลย
ถ้าไม่ถอนผมไม่อนุญาตให้คุณนั่งอยู่ในห้องประชุม
ท่านให้ผมถอนเรื่องอะไรครับ
คำว่าเดี๋ยวเจอกัน
ครับได้ครับถอนครับ
ขอบคุณมากก็คุณวาโยครับผมว่าอย่าเพิ่งไปเอาละเอียดเดี๋ยวประท้วงแบบนี้อีกท่านช่วยด้วยครับอย่าไป ซ้ำหรือว่าเอาที่เดิมถ้าซ้ำที่เดิมผมจะไม่อนุญาตเช่นเดียวกันครับ
สไลด์ถัดไปครับกลุ่ม2โหวตให้กลุ่ม19 14โหวตให้กลุ่ม19เลขเดียวกันเรียงเหมือนกันไป4เบอร์
ท่านประธานที่เคารพครับ
เชิญครับ
ผมขอประท้วงในข้อบังคับที่46ครับซึ่งท่านก็วินิจฉัยแล้วในข้อ9แต่นี้กลายเป็นลงรายละเอียด
ขอประท้วงผู้กำลังประท้วงเมื่อสักครู่กับท่านประธานครับข้อบังคับข้อที่46เขาให้อำนาจประธานครับถ้าเพื่อนสมาชิกมาใช้อำนาจประธานแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าจะยุ่ง
คุณวโยครับผมรู้สึกคุณไม่ฟังเลยนะคุณก็ยังไปวิธีการแล้วก็ประท้วงอีกแล้วจะไปยังไง
เอาอย่างนี้ท่านประธานครับทั้งหมดที่ผมพูดมาไม่ว่าจะเป็นความผิดปกติอะไรต่างๆผมยกสมการทางคณิตศาสตร์แผนภาพทางคณิตศาสตร์จริงๆผม มีทำ Jaccard similarity เอา1ไปลบเป็น distance อะไรทำมาให้ดูแบบละเอียดมากเดี๋ยวอันนั้นเก็บไปตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ได้เอาไม่เป็นไร นะครับจะยื่นเมื่อไหร่เอาเดี๋ยวท่านหัวหน้าคิดด้วยนะครับความผิดเนี่ยเหล่านี้มันจะผิดก็ต่อเมื่อไรครับมันต้องมีปัจจัยคือมีโพยมีเส้นทางการเงินที่ผิดปกติแล้วก็มีเส้นทางทางโทรศัพท์ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินท่านประธานว่าทาง DSI เนี่ยเขามีแล้วเราถึงต้องฝากผ่านนโยบายข้อที่9โดยเฉพาะข้อที่ 9.2 เนี่ยให้กับท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ครม.เนี่ยไปกำกับดูแลให้พี่น้องประชาชนและพวกผมในฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชนได้มั่นใจว่าครม.และท่านนายกที่พวกผมเลือกมาเนี่ยจะปฏิบัติตามนั้นจริงๆเพราะเรายังไม่ได้รับคำมั่นสัญญาผมไม่มีการอภิปรายเพื่อที่จะมาหวังโจมตีเพื่อนสมาชิกใดๆทั้งสิ้นถ้าพี่จะเจอผมก็เจอห้องอาหารอย่าเจอที่อื่นนะครับผมกลัวนะครับ
นี่ ที่เป็นไฮไลท์ก็คือว่า คุณหมอวาโย บอกว่าไอ้นี่คือสมมติฐานทางคณิตศาสตร์
ค่ะ
เอามาวงอะไรต่างๆเนี่ย คือ นึกออกใช่ไหม ถ้าไม่เกรงว่าจะโดนฟ้องเดี๋ยวจะเชิญมา present นะ เพราะมันได้อยู่ในสภาไง
อืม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 
แต่คุณหมอวาโยมันจะไม่มีปัญหาเลยเพราะเป็นสมมติฐานแต่มันทำให้คิดว่ามีปัญหา
ค่ะ
ที่สำคัญ ไอ้ปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องเส้นทางการเงินเส้นทางโทรศัพท์
แล้วก็โพย
ซึ่งไอ้ที่มาของโพยเนี่ย เส้นทางการเงินเส้นทางโทรศัพท์ ซึ่งคุณหมอวาโยบอกเชื่อว่ามี DSI มีแล้ว ท่านถึงต้องตอบมาว่าจะยังไง นี่ไง คือ ถ้ากระบวนการเหล่านี้นอกจาก สีเน็กไทเหลืองหรือเสื้อเหลือง บวกกับบังเอิญวงตรงกันหมดเลยที่ว่านี้นั่งรถคันเดียวกันทะเบียนบุรีรัมย์เนี่ยต่างๆเนี่ย ถ้ามาเจอเรื่องเส้นทางเงิน เส้นทางโพยแล้วก็
เส้นทางโทรศัพท์
อันนี้แหละเชื่อ DSI มีแล้ว เอาเป็นไม่ให้ผมพูดเดี๋ยวไปพูดต่ออภิปรายไม่ไว้วางใจก็แล้วกันใช่ไหมหัวหน้า หัวหน้าไปเตรียม คุณเท้งนั่งอยู่ตะกี้อุ้ย ยังนะ แต่น่าคิดว่าควรจะอภิปรายไหม หรือยังไง นี่ไง